ผมจะบอกว่าเป็นทุกคนเลยนะครับผมที่ซื้อจักรยานเจ้าตัวรุ่นนี้ไปนะครับผมก็คือ มันจะมีปัญหาตรงเนี้ยแหละครับผม โอเคครับก็สวัสดีทุกคนนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ่มซังนั่นเองนะครับและในวันนี้นะครับผมมีพี่ท่านหนึ่งนะครับผมมาคอมเมนต์นะครับว่า รถจักรยานที่พี่เขาซื้อไปนะครับผมติด ขี่ไม่ได้ครับผมติดเจ้าตัวบังโคลนนะครับก็ผมจะบอกว่าเป็นทุกคนเลยนะครับผมที่ซื้อจักรยานเจ้าตัวรุ่นนี้ไปนะครับผมก็คือ มันจะมีปัญหาตรงเนี้ยแหละครับผม ก็คือตัวบังโคลนเนี่ยมันจะติดกับล้อนะครับผมมันก็จะ ไปไม่ได้นะครับผมสิ่งที่ผมทำนะครับผมก็จะ ตัดนะครับผมตัวนี้ครับผมจะเลาะ เนี่ยครับจะสังเกตได้ว่ามันจะมีรอยตัดไปนะครับผมนี่ ผมตัดออกนะครับผมเพื่อที่จะให้มันไม่ติดกับตัวล้อนะครับผม ซึ่ง ผมก็ตัดไปประมาณนึงนะครับผมก็ พอที่ไม่ให้มันเสียดกับล้อนะครับผมถ้าใครมีฝีมือนะครับผมใช้เจ้าตัว หินเจียก็ได้นะครับผมหรือตัวนี้ผมใช้ไอ ใบตัด ใช่ จะเอาไว้ไหนนะไอตัวที่ตัดของข้า
ตัดอะไรนะ
ไอตัวเครื่องมือตัดอะ
นี่ไงอยู่ในบ้าน
มาข้าจะเอามา ให้อันนี้เขาดู
ใช่ต้องเอา
นี่ครับทุกคนผมใช้ตัวนี้ในการเจียตัดนะครับผมตัวนี้มันก็จะเปลี่ยนหัวได้นะครับ คือผมซื้อมานานแล้วแหละตัวเนี้ยแต่ก็ เพิ่งได้ใช้นะครับผมก็คือผมเอาตัวเครื่องตัวเนี้ยแหละ ราคาประมาณ200กว่าบาทนะที่ซื้อมา มันจะมีใบตัดใบ เจียอะไรสักอย่างเลยแหละเยอะแยะไปหมดผมใช้ตัวเนี้ยแหละแต่มันเป็นหัวอีกแบบหนึ่งนะไม่ใช่หัวนี้มันเป็นหัวแบบใบเลื่อยใบตัดนะครับผม ผมก็เอามาเจีย เจ้าตัวตรงนี้ เจียออกไปนะครับผมกะกะเอานะครับไม่มีตายตัวนะครับก็คือถ้าใครมีฝีมือทำสวยๆได้เลยนะครับแต่อันนี้ผม ปาดออกแค่พอเร็วๆนะครับผมพอมันขับได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมา บอกอีกจุดหนึ่งนะครับผมไหนๆก็มาถ่ายคลิปแล้วเนาะอีกจุดหนึ่งที่ ทุกคนควรระวังนะครับผมคือตัวใต้ตรงนี้ครับทุกคน เห็นตรงนี้ไหม ตรงนี้มันจะเป็นพวกกล่องไฟรถจักรยานนะครับผมซึ่ง มาแรกๆนะครับผมที่ผมขี่ลองเทสนะครับผมตัวเนี้ยขี่ไปขี่มาแม่งหลุดออกเลยครับทุกคน ดีนะที่มันไม่เขาเรียกอะไรมันไป พันกับล้อหรืออะไรสักอย่างครับผมมันก็ห้อยแบบลงมาเลยนะครับผมซึ่ง ตัวน็อตยึดใต้เนี่ย เนี่ย ยึดกล่องนะครับผมคือไขมาไม่แน่นเลยนะครับผม วิธี ไขให้มันแน่นๆเราต้องถอดเจ้าตัวเบาะ นะครับ นี่ เปิดเบาะก่อน เปิดเบาะ เสร็จแล้ว เราก็ต้องไขน็อตตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็มีน็อตตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้แล้วก็มีข้างล่างอีก ข้างล่างเห็นหรือเปล่ามืดหรือเปล่ามันจะมีข้างล่างอีก2ตัว ตัวนี้พอถอดเสร็จปุ๊บมันจะสามารถยกไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ที่ดำๆเนี่ยออกมาได้นะครับผมแล้วกล่องมันจะอยู่ข้างในนี้นี่ไม่รู้เห็นหรือเปล่านี่ มันจะอยู่แถวๆข้างในนี่เนี่ยมันจะอยู่ใต้เนี่ย ก็ ไปขัดน็อตให้มันแน่นนะครับผมหรือหาอะไรยัด ยึดประสาท ยึดให้มันแน่นนะครับผมไม่ให้มันหลุดพวก อะไรพวกหนวดกุ้งพวก เคเบิล อะไรเนี่ยแหละ เนี่ยผมก็เอาพวกสายเคเบิลหรือว่าไอ้น็อตนะครับผม หมุนยึดให้มันแน่นนะครับผม ตรงนี้ระวังด้วย สำหรับใครที่ซื้อรุ่นนี้มานะครับเพราะว่า โรงงานหรือว่าร้านค้าที่เขาขายคันนี้มาประกอบ ผมว่างานประกอบค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผม ที่เขาประกอบมาให้ แล้วก็เอามาส่งให้เราประกอบเอง แล้วก็พวก อื่นๆเราต้องมาคอยเช็คเองนะครับผมว่ามันประกอบดีหรือเปล่า ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับ ใครที่ซื้อคันนี้มาแล้วนะครับผม